แฟนๆทำเซอร์ไพรส์วันเกิดให้ด้วยขอบคุณนะคะ วันนี้สนุกมากเลย ก็วันนี้เป็นครั้งแรกที่เราโชว์เพลง With You อยากอยากมองเธอให้ใกล้กว่านี้ด้วย ใช่ก็ นั่นแหละค่ะหวังว่าจะชอบกันนะคะ
ค่ะก็รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็ขอบคุณทางแบรนด์มาก ๆ ที่เลือกพวกเรา โฟร์ อีฟ นะคะ พวกเราก็จะเอิ่มตั้งใจทำงานค่ะ แล้วก็present ภาพลักษณ์ดี ๆ ให้กับทางแบรนด์ WIZ Connection ต่อไปค่ะ
อย่างแว่นนี้มันตอบโจทย์กับชีวิตประจำวันยังไงบ้างครับ
เอาจริง ๆ คนในวงเราสายตาสั้นค่อนข้างเยอะ
ใช่ ใช่
ใช่แล้วก็ส่วนตัวเราแบบแต่งตัวสายแฟชั่นอะไรอย่างนี้ด้วย มันก็เหมาะมากๆ เพราะว่าเลนส์เขาเนี่ยก็มีหลายสีมากๆ แล้วก็กรอบก็มีหลายสีมากๆ ก็คือเหมาะกับทุกลุคทุกสไตล์ของพวกเรา
และที่สำคัญเบาสบาย
ใช่ใส่สบายมาก
ใส่ได้ในชีวิตประจำวันเลยค่ะ
มีวิธีการเลือกยังไงบ้างให้เข้ากับหน้าเราเพราะบางคนรู้สึกว่า
แต่ละคนเป็นยังไง
อะไรมาทีละอันหนึ่ง
ได้
ได้เลือก
วิสเขาก็มีหลายแนวให้เลือกบางทีเราก็เลือกไม่ได้ก็จะให้เพื่อนช่วยให้ฝ้ายเหมือนตัวนี้นะฝ้ายเป็นคนเลือกให้
เออ
โยนเช็คไป
โยนโยนโยนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถ้าถ้าเป็นหนูใช่ไหมคะ หนูก็จะเลือกอันที่แบบอ่ะหนูแต่งตัวเท่ๆอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีความแบบสปอร์ตหรือสีเข้มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่แต่ว่าจริงๆ เรื่องการเลือกค่ะ มันค่อนข้างจะแบบยากนิดนึง เพราะว่าเพราะว่าตัวแบรนด์ WIZ อะค่ะ เลนส์เขาเอ้ยกรอบสิกรอบดีไซน์เขามีให้เลือกเยอะมาก แล้วก็สวยทุกสไตล์เลยค่ะ
ค่ะของตาออมส่วนน่าจะเอาไปใช้แว่นกันแดดค่ะเวลาแบบกัน ยู วี อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อีกอย่างก็คือเวลาใช้ก็คือสวมใส่สบายมากแบบเราเราเป็นคนที่ไม่ได้ใส่ตาสั้นเราก็เลยไม่ค่อยได้ใช้แว่นอะไรอย่างเงี้ยแต่พอได้มาใส่แว่นของวิสก็คือแบบเฮ้ยจริงๆเราแว่นมันใส่สบายมาก
ใช่มันเบามาก
ใช่ใช่หนูชอบใส่ตอนขับรถค่ะแต่แบบเลือกเลนส์ที่แบบว่าลดแสง flare อะไรอย่างเงี้ยจะแบบช่วยชีวิตเรามากเลยบางทีแบบ เราทำงานมาแล้วตาเราล้าอะเนาะพอแบบใช้ใช้แว่นวิสก็คือแบบโอเคขับรถวู้สว่าง
เออ
ของหนูโอ้โห ถ้าให้ระบุยากมากค่ะแบบว่า แล้วแต่วันเลยวันไหนอยากหวานก็อาจจะใส่เป็นแบบเลนส์กลมอาจจะแบบเป็นกรอบกลมอันนี้ก็จะหวานขึ้นมาหน่อยหรือวันไหนอยากเท่อยากฟูก็แบบเป็นกรอบแบบเหลี่ยมขึ้นมา แล้วแต่สีแล้วแต่วัน
หนูเลือกไม่ได้ค่ะ หนูซื้อหมด แบบเพราะว่าเรารู้สึกว่าแล้วแต่วันบางวันเราก็อยากแบบเฮ้ยเป็นสาวน่ารักแว่นกลมบางวันก็อยากเป็นสาวที่ดูแบบอ่ะโตขึ้นมาหน่อยอาจจะแบบเป็นกรอบแบบนี้มีความแบบเป็นแบบก็สามารถเลือกซื้อได้เพราะว่ามันมีเยอะมาก
ก็คือของมันต้องมีไว้ก่อน
ใช่
ใช่ลูก
ของหนูอ่ะ คือถ้าอย่างหนูจะเลือกให้มัน casual ไว้ก่อนค่ะ เพราะว่าด้วยความที่เราอะสายตาสั้นมากห้าร้อยห้าร้อยห้าสิบ ใช่แล้วคือประเด็นคือเหมือนเราต้องใส่แว่นทุกวันนะคะ เวลาเราตื่นเช้ามาเราก็ต้องใส่แว่น บางทีเรายังไม่ได้แต่งหน้า เราเดี๋ยวเราต้องไปออกกองทำงานเราก็ใส่แว่นไปก่อนยังไม่ได้ใส่คอนแทคเราก็เลยหาอะไรที่มันเฮ้ยดูเหมาะกับสไตล์เราให้มันมีความหวานๆให้มันดู casual ไปเลยค่ะ ไม่ได้ออกแนวเท่แบบพี่ๆคนอื่นๆเขามาสายแฟร์เราสู้เขาไม่ได้หรอก
โอ้ อย่านะคะอย่านะคะ
อ่ะตัวแทนหน่อยครับฝาก
ฝาก
ค่ะ ก็ยังไงก็ฝากโปรเจกต์ของพวกเรา โฟร์อีฟ กับ WIZ Connection ด้วยนะคะ ก็เร็วๆนี้จะมี เอ็ม วี นะคะ พี่ๆได้บอกไปแล้วนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะฝากติดตามด้วยค่ะ
คอนเสิร์ตใหญ่ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างประสบความสำเร็จมาก
ว้าว
เป็นยังไงบ้างความรู้สึก
โอ้โห ก็เป็นครั้งแรกที่พวกเรา โฟร์อีฟ ได้เล่นที่ Impact Arena แบบคอนเสิร์ตของตัวเองตื่นเต้นมากๆ แล้วก็เหมือนขึ้นเวทีไปแล้วก็ช็อกแบบ ประมาณหนึ่งหมื่นคนมาเพื่อแบบดูเราโดยเฉพาะเลยอะไรเงี้ยก็ตื่นเต้นมากๆ ลงเวทีมาก็ยังแบบเฮ้ยมันผ่านไปแล้วเหรอคอนเสิร์ตครั้งที่สองของเรา แล้วก็กระแสตอบรับของแฟนๆคือดีมากๆแฟนๆน่ารักมากๆแบบ support ไปเห็นคลิปใน TikTok เขาแบบร้องกันดังมากๆ ไม่ได้ยินเสียงตัวเองเลย ก็
แย่งร้อง
มากใช่ขอบคุณมากๆค่ะที่ทุกคนมา support กัน
หายเหนื่อยเลยค่ะ
moment ที่ลอยได้เป็นไงบ้าง
ถามใครดี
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 ถามพันถามพัน
ถามพัน
วันซ้อมอ่ะไม่พูดกับใครเลยขาสั่นอยู่
อ่าเช็คประกันว่าประกันเรายังโอเคอยู่
ใช่กลัวมากแต่ว่าแต่ว่าพอถึงวันจริงมันเหมือนแบบ energy เรามันมา แล้วก็เป็นประสบการณ์ใหม่ที่ได้ลองเนาะ
เออเป็นไงพอเห็นแฟนคลับหนึ่งคนที่เราสามารถกดได้เร็วขนาดนั้นที่มันเราดีใจไหมหรือว่ารู้สึกว่าเอ้ยเรามีวันนี้ได้เพราะแบบยังไงบ้าง
ค่ะจริง ๆ จริง ๆ ก็ขอบคุณพวกเขาแล้วค่ะ เพราะว่าหมื่นคนมันเยอะมากจริง ๆ ค่ะ แล้วก็ขอบคุณที่พวกเขา support พวกเรา โฟร์อีฟ มาตลอดค่ะจำนวนในวันนั้นอะไรเงี้ยเป็นพลังให้พวกเรามากจริงๆเสริมอะไรไหม
มันกดดันนะพอหลังจากนี้ไปหลายคนก็จะคาดหวังว่า โฟร์อีฟ มันจะต้องยิ่งไปกว่านี้อีก
ไม่ตัด
ก็มีจริง ๆ แฟนคลับเขาก็แซวกันแหละค่ะว่าแบบรอบหน้ารอราชมังแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
เราก็ไปดูสถานที่มาแล้ว
ยัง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 ค่ะใช่
ใช่ ก็ไปดูในเรื่องของอนาคตแล้วกันค่ะ เราก็ไม่รู้นะว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง อันนี้ไม่ได้ spoil ค่ะพูดจริงๆว่าเราไม่รู้ ก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปติดตามพวกเราต่อไปแล้วกันค่ะ
แล้วหลังจากนี้จะมีโปรเจกต์อะไรอีกไหมคะ
ก็ถ้าหลังจากนี้โปรเจกต์อะไรก็สามารถติดตามได้ทาง official ของ โฟร์อีฟ ได้เลยนะคะ พี่บอกตลอดนะคะอัปเดตงานอยู่ตลอดสามารถไปดูช่องทางนั้นได้ทุกโซเชียลมีเดียเลยค่ะ
เย้
special performance ที่ออกไปล่าสุดก็คือเป็นร้าน
Hot to Hot
อ๋อ
อ่ะพี่แฮนว่าไง
อันนี้
ก็เป็นเป็นหนึ่งบทเพลงที่เราได้เอาไปโชว์ในคอนเสิร์ต Now Never แล้วก็คนก็ชอบมาก ตอนแรกคนก็ฟังไม่รู้เรื่องให้พูดอะไร แต่พอมาดูเนื้อแบบเฮ้ยเนื้อมันแบบเปรี้ยวอยู่นะ
มันเก๋
เป็น feel แบบสาวมหาลัยเชิดเชิด
อะไรอ่ะ
ใช่ก็ผลตอบรับก็ดีค่ะ เต็ม TikTok เลยตอนนี้ happy มากๆ ก็สามารถไปดูใน YouTube พวกเราได้นะคะ ก็ไปเล่น challenge อะไรกันได้เลยค่ะ ในอนาคตก็อาจจะมีอะไรมาให้ดูแน่นอน
เตรียมพัดไว้ค่ะ เตรียมพัดไว้
เตรียมพัด
เตรียมพัดไว้คนก็ชมว่าแบบพัฒนาไปแบบพัฒนาขึ้นเรื่อยๆคนชมเยอะ ยังไงบ้าง
ก็
เอารู้นะอะไร
ก็คือเราก็จะเห็นแฟนคลับเนาะคือแฟนคลับเขาเป็นสาย support เราอยู่แล้วอ่ะเขาเราทำอะไรเราทำตัวไม่ดีเขายัง support เราเลยอ่ะบางทีอะเราทำตัวตลกเขาก็แบบน่ารักอะไรเงี้ยก็อยากขอบคุณค่ะขอบคุณที่มองเราในด้านที่ดี แล้วก็ support เรามากขนาดนี้ก็เหมือนกับทุกคนเป็นกำลังใจในการใช้ชีวิตอยู่เหมือนกันค่ะ
เย้
อีกเรื่องนึงนะหลายคนฮือฮาเข้าไปอีกกับละครเวที
อ๋อ
เป็นไงบ้างตื่นเต้นไหมแต่ละคนตัวแทนเลยคน
ค่ะ ก็สำหรับนิทานหิ่งห้อยนะคะ ก็พวกเรา โฟร์อีฟ ได้ร่วมแสดงด้วย ก็ตอนนี้ยังไม่ได้บอกว่าใครเล่นบทอะไร ก็อยากให้ทุกคนลองไปเดาเดาเดาเอาว่าแบบ
เดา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 
เดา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 
เดาเดา
ว่า
นะจ๊ะ
เฮ้ยใครจะได้เล่นเป็นอะไรบอกเลยว่า สนุกมากๆคือพวกเราได้ first read ไปแล้วอ่าน
บทแล้ว
คือสนุกมากๆ ก็เลยรู้สึกว่าอยากให้ทุกคนมาติดตาม แล้วก็มารับชมกันว่าน่าจะสนุกมากๆเลย
แต่ที่ทั้งทั้งเจ็ดคนรู้อยู่แล้วว่าเราเล่นเป็นอะไรใช่ไหม
รู้ค่ะรู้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 
ถามความพร้อมของเราว่ามันต้องเล่นมันต้องยังไงบ้างมันต้องมี skill ยังไงบ้างมันแตกต่างกัน
จริง ๆ เป็นอีกหนึ่งบทบาทที่ โฟร์อีฟ ไม่เคยทำร่วมกันมาก่อนอะไรเงี้ยก็คิดว่าน่าจะ challenge มากๆเลยสนุกใช่คิดว่าน่าจะสนุกมากๆเลยค่ะ
แต่ของตาออมยากไหมบทที่เราได้ลูก
หนูพูดไม่ได้แล้วพูดเฉลยเลยอ่ะ
ยากไหมบทเราอ่ะ
ค่ะ
บทเราอะค่ะ
จริงๆ ทุกทุกบทบาทมีเสน่ห์ในแบบของมันค่ะ ใช่ แต่ว่าเราใช่ในเจ็ดคนอยู่ในเรื่องเดียวกันแน่นอนค่ะถ้ามาดูเราอยู่ด้วยกันแน่นอนก็ฝากติดตาม
มีแต่อย่างรุ่นพี่นี่ครับนี่
อ่ะคนนั้นเลยคนนั้นคนนั้น
สอนอะไรน้องๆเลยครับ
น้องๆฟังพี่นะ ไม่ใช่
โตแล้ว
ไม่ก็เรื่องนี้นิทานหิ่งห้อยเนาะ ก่อนหน้านี้หนูเคยเล่นไปแล้วเมื่อหลายหลายๆปีก่อน ใช่แต่ตอนนั้นเล่นเป็น part เด็กเป็นสารพี ซึ่งตอนนี้ก็
ก็เป็นสารพีเหมือนเดิม
อ่ะอย่าพูดนะ
อาจจะเป็นสารพีเวอร์ชันโตขึ้น
เออ
อ่ะน่าเล่นเป็นอะไรลูกพี่มั่นใจคำตอบ
อย่าอย่า
ไม่บอก
เออ
ยากมาก character เนี้ยสำหรับเรา
สุดๆเลย
ยังไงบ้างมันยากยังไงสำหรับเรา เจ็ดอยู่แล้วเวลา
ยากค่ะ ยากสำหรับหนูแล้วกัน
โอเค
เราจะได้ดูเมื่อไหร่
กรกฎา
ประกาศยัง
เฮ้ยเรายังไม่ประกาศเห็น
เอา เอาเลิกช้ากันหมดอ่ะเมื่อไหร่อ่ะ
ค่ะก็ฝากติดตามค่ะ ฝากติดตามทาง official ของพวกเรานี่แหละ
ค่ะภายในปีนี้แน่นอนนะคะทุกคนภายในปีนี้อ่ะ
เอาจบประโยคนี้เลยภายในปี
ภายในปีนี้ค่ะ
ภายในปีนี้ค่ะ ไม่นานเกินรอค่ะทุกคน
อย่างคันหน้าคันหน้าคันตรงกลาง
อัปเดตเรื่องเป็นลม
อัปเดตแล้วเป็นลม
ไม่เป็นไรก็พูดตามสถานการณ์ไม่เป็นไร
อะไรนะคะเรื่องผม
ถ้าถามถามพี่หนูเรื่องแบบเออ
อ๋อค่ะก็
เกิดอะไรยังไง
คือก่อนก่อนหน้าที่จะเล่นคอนเสิร์ตอะคือพวกเราซ้อมหนักมากๆแล้วก็แบบ
ใช้ร่างกายเยอะ
ใช่ใช้ร่างกายเยอะค่ะ มันก็เลยเพลียค่ะ ก็เข้าไปปรึกษาหมอแล้วกินยาปกติค่ะ แต่ว่าแค่แบบมันยัง recover ไม่เต็มที่ แล้วก็วันนั้นอากาศก็ร้อนมากๆด้วยค่ะ ก็เลยแบบ ไม่ไหวก็เลยลงเวทีไปค่ะใช่แต่ว่าตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้ว
วินาทีตอนนั้นคือรู้สึกแบบเราแบบไม่
เสียดายเสียใจไหมเพราะเราสะสมมาอย่างหนัก
เอ่อคือวิธีเอ้ยวิธีอะไรเนาะ <laughs> วินาทีนั้นคือแค่รู้สึกว่าภาพมันเบลอค่ะใช่แล้วก็แบบตัวชาไปหมดแล้วไม่ไหวก็เลยลงเวทีไป แต่ว่าก็รู้สึกเสียใจเพราะว่าแบบเหลือแค่อีกเพลงสองเพลงก็จบแล้วค่ะ มันก็เลยแบบรู้สึกไม่ค่อยแบบเฮ้ยทำไมมันต้องเกิดขึ้นอะไรประมาณนี้ก็ขอโทษทางงานไปค่ะแล้วก็ขอโทษแฟนๆไปที่แบบอุตส่าห์มารอแต่แบบเราเล่นจนจบไม่ได้
เหมือนแฟนๆก็ตกใจแล้วก็แบบเป็นห่วงด้วย
ใช่ค่ะก็หนูดีขึ้นแล้วค่ะขอบคุณมากๆค่ะที่เป็น
แล้วหลังจากนั้นได้ไปหาหมอไหมคะหรือว่ายังไง
อ่าไปค่ะไปค่ะก็ได้รับยาอะไรมาเรียบร้อยค่ะเขาก็บอกว่าแค่ต้องพักผ่อนให้มากขึ้นเท่านั้นเอง
เขามีแนะนำยังไงต้องให้ดูแลตัวเองยังไง
เอ่อเขาให้กินข้าวให้ตรงเวลาค่ะ แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอประมาณนี้ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ก็คือโอเค
โอเคขึ้น
ร้อยยังกลับมาร้อยยังกลับมาร้อยยัง
ประมาณ เก้าสิบห้าละกัน
แล้วหลังจากนี้ต้องดูแลตัวเองยังไง
ใช่ก็ตอนนี้ก็ต้องนอนก่อน <laughs> อ่าก็พักผ่อนกัน
อยากบอกอะไรแฟนๆที่เขาเป็นห่วงเรา
ค่ะก็หายห่วงได้เลยนะคะ หนูดีขึ้นมากๆแล้วค่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงแล้ว
โฟกัสให้เขาดู
กลับมาเป็นแฮนนาแฮนนี่แฮนนี่คนเดิมแล้ว
ใช่กลับมาเป็นแฮนนาคนเดิมแล้วค่ะ
เพื่อนเพื่อนแบบคอยบูทยังไงไหม
โอ้ยเขาเก่งอยู่แล้วค่ะแฮนนาจริงๆจริงๆวันนั้นที่ที่เขาเอ่อเริ่มหน้ามืดอะไรอย่างเงี้ยเราก็ดูออกแหละว่าเขาอยากอยู่ให้จบอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่ก็ดีแล้ว
พอเขาพูด
เออตอนเพื่อนเพื่อนรู้ไหมว่าเรามีอะไร
อะไรนะคะ
รู้ค่ะบนเวทีใช่ไหมคะ
ใช่
ค่ะ
ก็ทราบค่ะ แต่ว่าเราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีในว่าแบบ
แล้วก็
ทำส่วนของเพื่อนอะไรอย่างงี้ด้วย
ขอบ
ขอบคุณค่ะ